โค้ดส่งฟรีอะไรนั้นอะเคยเห็นใช่ไหม เคยเห็นใช่ไหมคะ นั่นแหละ ยิง ad บ้าง จ้างดาราบ้างนะคะ ลดราคาบ้าง ส่งฟรีบ้าง นั่นคือการที่เขาใช้เงินทุนทั้งหมด เพื่อทำการตลาดหรือโปรโมทแอปของเขา เพื่อให้มีคนมาโหลดค่ะ เพื่อให้มียอดโหลด เพื่อให้มี user เพิ่ม ยอดโหลดก็คือ user น่ะ เพื่อให้มีคนมาโหลดเยอะๆ เข้าใจหรือไม่ เขาใช้เงินทุนค่ะ เขาทุ่มทุนเลยจ้ะ ระดมนะคะ ระดมทุนเขามีเงินทุนในการทำสื่อ เชื่อไหมว่า 10 ปีแรก ยอมขาดทุน แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือ 40-50 ล้านคนโหลดนะจ๊ะ เห็นไหม เขามองการไกลปะ 40-50 ล้าน user หลังจากนั้นทำการตลาด โดยการทำการขายให้คน 40-50 ล้านนี้ค่ะ ไม่ว่าจะมีอะไรมีสินค้ามากขึ้นทำโปรโมชั่น จัดโปรขายพาพ่อค้าแม่ค้ามาขายของในแอป Shopee Lazada มากขึ้น คนซื้อมากขึ้นทำการ broadcast นะ ส่งการแจ้งเตือนมาหาเรา อย่างเช่นช้อปปิ้งตอนนี้คุณจะได้ส่วนลด 15%เคยเห็นไหมล่ะ ที่ส่งมาในมือถือของเราเคยเห็นไหมคะ การแจ้งเตือนจาก Shopee Lazada เคยเห็นไหม ใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็น ก็จะมีอะไรคะ notification ใช่ไหมคะ มี noti ใช่ไหมมีการแจ้งเตือนค่ะ ส่งมาหาในมือถือเราตลอดว่า แจกโค้ดส่งฟรีช้อปปิ้งตอนนี้ได้ส่วนลดอีก 5 บาทอีก 10 บาท นั่นแหละ โปร 11 11 12 12 นั่นแหละค่ะ กดรับโค้ดส่งฟรีตอนเที่ยงคืน นั่นแหละ คือการทำการตลาดของเขา คือการทำการตลาดของเขาเพื่อให้คนมาโหลดค่ะ เคลียร์ไหม เอาง่ายๆคือใช้เงินค่ะ ใช้เงินนะคะ แต่ Droplist อ่ะ มาดู Droplist นะ Droplist ทำการตลาดแบบไหน Droplist เป็นการตลาดที่เรียกว่า อ่ะ Affiliate หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็อารมณ์ประมาณนายหน้า เหมือนนายหน้าขายที่นะคะ เหมือนนายหน้าขายที่อ่ะทุกคนนะคะ มีเจ้าของที่ใช่ไหมอ่ะดูไหมมีเจ้าของที่นะคะ มีเราทำการตลาด แล้วมีลูกค้ามาซื้อ ลูกค้ามาซื้อที่ แปลงนี้ ลูกค้าเอาตังมาซื้อที่แปลงนี้ เจ้าของที่จ่ายตังมาเป็นค่าคอมให้เรา อันเนี้ยก็คือ affiliate ก็คือค่านายหน้า เข้าใจหรือไม่ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ เข้าใจไหมใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้น Droplist คือการตลาดแบบ affiliate หรือคล้ายๆกับนายหน้า เช่น อันนี้คือ Droplist เนี่ยคือ Droplist อันนี้คือเรา และอันนี้คือลูกค้า โอเคป่ะ ลูกค้านะคะโหลดแอปผ่านเรา ลูกค้าไปกดช้อปปิ้งสินค้าในแอป Droprich เมื่อไหร่ เราทำการตลาดช่วยแอป Droprich สร้างยอดโหลดนะคะ เราทำการตลาดนะคะช่วยแอป Droprich สร้างยอดโหลด หรือแนะนำคนโหลดแอป โอเคไหม <coughs> แนะนำแอป Droprich นะคะให้กับลูกค้า ลูกค้าโหลดไป ลูกค้ากดเข้าไปช้อปปิ้งสินค้าในแอป Droprich เมื่อไหร่ Droprich แบ่งกำไรให้กับเรา โอเคไหมแบ่งกำไรให้กับเรา 20% 40% 56% เคลียร์ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจจ้ะเราจะไปต่อแล้ว ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น affiliate marketing เข้าใจหรือไม่ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ สรุปว่าหน้าที่ของเรา หน้าที่ของเรานะ อันนี้ดาวไว้เลยนะคะ คือการช่วยแอป Droprich สร้าง ยอด ดาวน์โหลดหรือ User ผ่านลิงก์หรือโค้ดแนะนำนะคะ เรามีหน้าที่คือช่วยแอป Droprich สร้างยอดโหลด หรือเรียกว่าการแนะนำแอป Droprich นะหรือเรียกว่านะคะแนะนำแอปนะแนะนำแอปโอเคไหมหรือว่าการสร้างยอดโหลดนั่นแหละเหมือนกัน แนะนำให้คนโหลดแอป Droprich แนะนำให้คนโหลดแอป Droprich เพราะฉะนั้นนะคะ เราทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีลิงก์หรือจำเป็นจะต้องมีโค้ดแนะนำของตัวเอง เพราะลูกค้าคนไหนที่โหลดแอปผ่านลิงก์เราหรือโค้ดเราไปแล้ว เขาจะเป็นลูกค้าเราไปตลอดชีวิตค่ะ เคลียร์นะ ซึ่งตอนนี้ Droprich ค่ะ มียอดดาวน์โหลดที่ประมาณ 2.5 ล้าน เพิ่งเริ่มได้ประมาณ 3 ปี
สวัสดีค่ะ ลำโพง Apple รับประกัน
และ Droprich ต้องการยอดโหลดประมาณ
2 ปี
40-50 ล้าน user โปรดรู้ไว้ว่าเราคือกลุ่มแรกที่มาทำการตลาดให้กับ Droprich เราทำการตลาดก่อน เรากวาดตลาดก่อน เรากวาด user ก่อน เรามีโอกาสที่จะรับรายได้ที่มากกว่า เพราะมีลูกค้าที่มากกว่าชาวบ้านชาวช่อง ถ้าเรามีลูกค้าเยอะ มียอดดาวน์โหลดเยอะ เรามีโอกาสที่ลูกค้าจะกดช้อปปิ้งเยอะก็มีกำไรเยอะได้เช่นกัน เคลียร์นะ เข้าใจใช่ไหมคะนะเข้าใจนะ ไปต่อนะคะ ทีนี้เราจะแนะนำคนโหลดแอปยังไง มา เดี๋ยวเราเขียนอันนี้ก่อน อันนี้ทุกคนดาวไว้จดไว้ก่อนแล้วน้องจะอันนี้จะอธิบายทีหลังจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น จะมี2จุดค่ะ1โหลดมาปุ๊บเป็น CS 2เป็นอ่ะเดี๋ยวเราเขียนที่มันย่อ จดไปก่อนเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะอันนี้นะ1คือ customer สองคือ partner อันนี้คือตำแหน่งลูกค้า โหลดปุ๊บเป็นลูกค้าเลย คนที่โหลดแอป Droprich จะมี 2 กลุ่ม 1 เป็นลูกค้า 2 คือต้องการมีลิงก์ ต้องการมีลิงก์แนะนำ เป็น partner เนี่ยจะมีลิงก์แนะนำ มีลิงก์หรือโค้ดแนะนำ โอเค จดไปก่อน เดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดให้ฟัง จุดเริ่มต้นจะมี 2 จุด เอาง่ายๆคือคนที่จะมาโหลดแอป Droprich เนี่ยจะมี 2 กลุ่ม 1 ฉันต้องการช้อปปิ้ง ฉันต้องการซื้อสินค้าเฉยๆ โหลดปุ๊บเป็นลูกค้าปั๊บ 2 มีลิงก์หรือมีโค้ดแนะนำเพราะต้องการสร้างรายได้ ต้องการทำการตลาด ต้องการสร้างรายได้ ก็คือเป็นตำแหน่ง partner หรือเรียกว่าเป็น PN อ่ะ จดไปก่อนนะ จดไปก่อนนะ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อนะ เราจะแนะนำให้คนมาโหลดแอปกับเราได้อย่างไรนะคะ เราจะแนะนำให้คนโหลดแอปกับเราได้อย่างไร วิธีการแนะนำคนโหลดแอป Droprich